สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหน้า1คมชัดลึกค่ะ เราจะมาเห็นภาพหัวข่าวสำคัญบนหน้าหนังสือพิมพ์คมชัดลึกก่อนที่จะไปซื้อจริงในวันพรุ่งนี้
ครับ ใช่ครับผมข่าวที่นำมาเสนอวันนี้ก็คือคุณผู้ชมไปที่แผงจะได้ทราบว่าคมชัดลึกมีข่าวเด็ดข่าวเด่นข่าวร้อนอะไรมารอคุณผู้ชมอยู่ที่หน้าแผงจะได้ไปซื้อผิดถูกฉบับ
จะได้ไม่หยิบผิดนะ
ใช่ครับ
ต้องจำข่าวนี้ไปเลยพอเห็นปุ๊บโอ้โหสำคัญมากอยากตามต่อไปเลือกซื้อเลยนะคะกับหนังสือพิมพ์คมชัดลึกค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ว่าแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมีพาดข่าวอะไรสำคัญบ้างคะ
ส่วนครับ งัดแผนสู้พายุถล่ม เปิด8จุดกทมเสี่ยงจม ตั้งแนวรับ4เขื่อนป้องกรุงจับตาทวีวัฒนาล้น บางบ่อบางเสาธงประกาศเขตภัยพิบัติครับทันทีที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนภัยจากพายุแกมีนะครับขอย้ำว่าแกมี
ค่ะ แกมีแล้วฉันมีไหม
ก็ต้องมีครับ ครับผมคือจะเคลื่อนตัวพาดผ่านประเทศไทยในช่วงวันที่ ช่วงนี้ฮะช่วง 2-3 วันที่ถึงนี้ทำให้ล่าสุดคุณธีระวงศ์สมุทรออกมา
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ออกมาบอกว่าตอนนี้น่าเป็นห่วงมากก็คือภาคตะวันออก
ค่ะ
โดยเฉพาะมี4เขื่อนสำคัญ
ใช่ค่ะซึ่งเราก็ขึ้นเป็นภาพให้คุณผู้ชมเห็นแล้ว
ใช่ครับเป็นมีภาพกราฟิกของคมชัดลึกเก็บไว้ว่ามีเขื่อนไหนบ้างนะครับ
นะคะ
สี่เขื่อนนี้สำคัญอย่างไรก็คือเวลาฝนตกในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีน้ำจะไหลลงสู่บางปะกงเพื่อที่ผ่านลงทะเล นั่นก็คือหมายว่ามันต้องผ่านตรงจุดนี้แหละครับ
ค่ะ
คุณธีระก็เลยเป็นห่วงเพราะว่าตรงจุดนี้เองตอนนี้น้ำก็เริ่มปริ่มๆเข้ามาแล้วฮะ
ค่ะ
ล่าสุดที่จังหวัดใกล้ๆเนชั่นเองฮะ ที่บางบ่อกับบางเสาธง
ใกล้บ้านเรามากเลยนะคะ
ใช่ครับประกาศเป็นเขตภัยพิบัติแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะประกาศตามเขาไหมคะ
ใช่ครับ น่าสนใจครับกับคำถามว่าแล้วกรุงเทพจะเป็นยังไงเพราะล่าสุดนักวิชาการออกมาบอกแล้วว่า จากการประเมินข้อมูลไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือว่า น้ำที่อยู่ในคลอง
ค่ะ
รวมทั้งศักยภาพในการระบาย เขาบอกว่ามันมี8พื้นที่เสี่ยงที่กรุงเทพจะต้องจมแน่ๆในช่วง2สัปดาห์
ค่ะ
อยู่ที่ระดับประมาณ30เซนติเมตร
โอ้โหคุณเกรียงศักดิ์บอกจมแน่ๆดิฉันคิดภาพพายเรือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ร้านสะดวกซื้อไม่มีของกินออกเลยนะ
ใช่ครับ สำหรับ8จุดที่ว่าก็คือจะกระจายอยู่ก็คืออยู่ในโซนตะวันตกนี่ก็เหมือนแถบ บางแค ภาษีเจริญก็คือแถบที่เคยท่วมเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ บางคนนี่ดิฉันเคยไปคุยด้วยบอกว่าซ่อมบ้านหมดไปเป็นล้านได้ยินข่าวว่าตัวเองอยู่ในจุดเสี่ยงอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับรู้สึกบางคนยังไม่ได้เงินค่าชดเชยเลยนะครับจากปีที่แล้ว
มีหลอนเหมือนกันนะ ยังได้ไม่ครบด้วยบางบ้านนะคะ
ปีนี้ก็ต้องผวาต่อไปแต่ว่าจุดเสี่ยงตรงนั้นจะเกิดจากอะไรมีตรงไหนบ้าง มีคลองอะไรบ้างคมชัดลึกรวบรวมไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ ที่ข่าวหนึ่งที่น่าสนใจที่เราติดตามมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะคงจำนี่ฮะเจ้ากาบัง
นี่
กำลังใจล้น8 ตุลาบินอเมริกาหมอต่อจมูกเทียม
ค่ะ
หลังจากที่มีการเสนอข่าวไปนะครับ ล่าสุดกำลังใจของเจ้ากาบังล้นหลามเลยครับ แฟนบริจาคทั้งเงินและก็ให้กำลังใจเต็มที่ล่าสุดเจ้ากาบังจะบินไปทำจมูกเทียมที่อเมริกา
ใช่ค่ะแต่ว่า
แต่ก็มีครับแต่ก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วจมูกเทียมจะเหมาะกับกาบังหรือเปล่า
เพชร มันจะเหมือนของจริงไหมจะใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
หรือ ใช่ ใช่ หรือบางคนก็บอกว่า กลัวว่ากาบังจะเจอฝันร้ายอีกครั้งหนึ่งในการโดนมีดหมอ
เพราะว่ามันเจ็บหนักไปเมื่อครั้ง
ใช่
ผ่าตัดจากการโดนรถชนในครั้งนั้นแล้ว
ใช่ แต่อย่างไรก็ตามในทางการแพทย์เขาจะผ่ายังไงมีเนื้อเยื่อปลูกกันยังไงคมชัดลึกก็รวบรวมไว้
ค่ะ
และที่เด็ดกว่านั้นสำหรับแฟนผู้อ่านคมชัดลึกเช้าวันพรุ่งนี้นะครับมีคุณหมอของสัตวแพทย์ของมอเกษตร
อ๋อ
ออกมาบอกว่า กรณีอย่างกาบังเนี่ยฮะที่เห็นใบหน้าอย่างนี้นะครับเป็นน้องหมาใช่ครับ
ที่เป็นน้องหมามีแค่ครึ่งเดียวนี่แหละนะคะ
ในประเทศไทยก็มีครับมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ที่ จังหวัดชลบุรี
อืม
บอกแค่นี้ก่อน
อ่า
แล้วก็ที่เขาโดนอย่างนี้เพราะอะไรนะฮะสู้กับเป็นหมาพันทางแต่ว่าฮึดสู้กับรอตไวเลอร์
อืม โอ้โหอาจหาญมาก
โดนขย่ำไปครับ นี่แหละฮะพรุ่งนี้คมชัดลึกอ่านติดตามอ่านได้เต็มๆเลยครับผม
น่าสนใจมากนะคะถ้าเกิดว่ากาบังไม่ต้องบินไปอเมริกานี่สัตวแพทย์ไทยก็น่าจะช่วยได้บ้างนะ
น่าสนใจครับ ใช่ น่าจะช่วยได้ครับแต่ก็ยังอยู่แต่ทุกวันนี้กาบังก็ยังดูมีความสุขดีนะฮะกับคู่รักของเขาฮะ
ค่ะ นี่ไงมากันเป็นคู่นะคะ
จำเมื่อวานได้ใช่ไหมครับที่มีลูกเป็นครอกเลยฮะใช่ครับนี่แหละฮะ
อ๋อมีลูกมา อยู่ใกล้ๆแถบกาบังตรงนี้
ใช่ครับนี่ฮะเจ้าของผลงานดูดิครับดูหวานชื่น
<laughs> ผู้เป็นส่วนหนึ่งในผลผลิตของลูกทั้งคอกนั้นใช่ไหมคะแล้วก็คนไทยจะเห็นว่าหน้า1คมชัดลึกคุณผู้ชมคะให้กำลังใจกันล้นหลาม
ครับ ครับ ลงใจฮะ
ถ้ากาบังอ่านภาษาไทยออกคงจะปลื้มเป็นอย่างมาก
ครับ
นะคะ
อีกข่าวหนึ่งนะครับ คงจำประเด็นนี้ได้นะครับ ปูลุยต่อจำนำข้าวเชื่อมั่นกลไกตรวจสอบ ชาวนาปิดถนนต้านนิด้า
จำได้ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นพาดหัวใหญ่ของคมชัดลึกเราเหมือนกันนะคะที่ดร.โกร่งออกมาบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลเนี่ยอาจทำให้รัฐบาลนั้นพังได้เลย
ใช่ พัง ครับ วันนี้เป็นวันแรกที่นักข่าวภาคสนาม
ก็ต้องไปถามแน่นอนแหละ
ไปถามแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าวันนี้แปลกแปลกเป็นพิเศษตรงนี้ว่า1 ปีกว่าๆที่ นายกยิ่งลักษณ์ของเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งมาไม่เคยยืนให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบนานนานขนาดนี้
ปกติก็มีธุระต้องรีบไปอยู่นานไม่ได้
ที่สภาใช่ครับ แต่วันนี้บอกว่าให้สัมภาษณ์ถึง8 นาทีในประเด็นเดียว
8 นาทีถึงประเด็นของที่ดร.โกร่งมาพูดเรื่องจำนำข้าว
ใช่จำนำข้าวอย่างเดียว8 นาที
น่าสนใจมากเลยนะคะ
สรุป เนื้อหาหลักใจความก็ว่า1เชื่อฟัง
อืม
ฟังผู้ใหญ่พูดฟังเชื่อ
ค่ะ
ไม่โกรธเพราะเป็นเด็กกว่า
ค่ะ
แต่ยังไงก็จะเดินหน้าต่อ
มีแต่ด้วยแต่ว่ามีแต่เพราะเหตุผลอะไรอย่าเพิ่งบอกหมดนะคะคุณเกรียงศักดิ์
มีแต่ครับ อะไรครับผมใช่ฮะ คมชัดลึกยืนยันเลยครับว่า8 นาทีที่นายกปู พูด ตอบโต้ดร.โก่งนะครับไม่ได้ตัดทอนสักประโยคเดียวสักคำพูดเดียว
ยกมาให้เต็ม8
ครับผม
นาทีเลย
8 นาทีเต็มๆครับ
หาอ่านที่ไหนได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้ครับ ข่าวนี้อยากให้คุณรังสิมาหรือคุณรักสวยรักงามนะฮะ ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ก็ดิฉันเองก็
ครับ
เคยเหมือนกัน
ฮะนี่ฮะ พระครูดับลูกวัดสาหัส คาห้องอบ ซาวน่าสมุนไพรเลือดทะลักขาดอากาศหายใจ
หลายคนอย่างดิฉันเองดูหุ่นแทบจะแตกออกมาจากจออยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ เมื่อกี้ยังบอกว่ากินข้าวไปนิดเดียวทำไมตัวโตขึ้น
รู้สึกตัวเองอ้วนแล้วการเข้าไปซาวน่าเนี่ยมันทำให้คนเรารู้สึกว่าเป็นสมุนไพรเป็นธรรมชาติ
ครับ มีเหงื่อออกไขมัน
ขับไขมันแต่พอเจอข่าวนี้เข้าไปโอ้โห
ครับ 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 คือเรื่องของเรื่องนี้ก็คือวัดที่จังหวัด เพชรบูรณ์
ค่ะ
ครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์ก็คิดวิธีแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทำง่ายๆโดยการทำตู้อบสมุนไพรเพราะทุกวันนี้ผมไม่ทราบว่าราคาประมาณหลายหมื่นมั้งฮะถ้าตู้อบ
ถ้าจะมาเป็นตู้แบบมาตรฐานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าไปเสียค่าสมาชิกเข้าไปอบซาวน่าไอ้นั่นมันก็ดูไฮโซเกิน
โอทีละหลายร้อยนะคะคุณเกรียงศักดิ์
ใช่ครับเพราะ ใช่จะนั่งรถเข้าเมืองทีก็หลายร้อยกิโล
ค่ะ
ท่านพระครูกับลูกวัดเองก็เลยทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านก็ทำเป็นเหมือนเป็นเรือนไม้ขึ้นมาแล้วก็ปิดให้มิดชิดแล้วก็ก่อเตาไฟแล้วก็ไปหาสมุนไพร
ค่ะ
ที่ท่านรู้จักและเรียนรู้มานะครับแล้วก็เข้าไปนั่งอบสมุนไพรกัน
ค่ะ
ก็ทำมานานนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรกระทั่งล่าสุดวันนี้แหละครับ ปรากฏว่าท่านกับลูกวัดหนุ่มคนหนึ่ง ช็อกหมดสติไปแล้วก็มีเลือดออกจมูกอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ แต่พระหนุ่มเนี่ยรอด
ก็ยังพอมีแรงออกมาได้
แต่ท่านใช่ฮะแต่ท่านก็ ใช่ครับ แต่ว่า ท่านไม่รอดมรณภาพใช่ครับ
ท่านมรณภาพ นะคะก็อาจจะเป็นสาเหตุของอะไรห้องมันปิดมิดไปหรือว่าสมุนไพร
ครับ ใช่ใช่ ใช่
ผิดปกติหรือว่าร้อนเกินไปอย่างไรเรื่องนี้ต้องติดตามเลยนะคะเพราะว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นคนในเมืองนอกเมืองแต่ละคนอยากมีสุขภาพดีแล้วก็อยากสวยอยากหล่อทั้งนั้นนะ
ครับ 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 ใช่ครับ
ก็ต้องไปตามกันดูนะคะ
ก็มีหลายข่าวอีกนะฮะที่ต่อเนื่องแม้แต่นะฮะยิงสถานการณ์ใต้ก็ยังเดือดอยู่นะครับ
ค่ะ
ยิงผู้ใหญ่บ้านนาราดับครูผวา วันศุกร์ห้ามสอน
ก็วันศุกร์เขาเป็นข่าวลือกันมาห้ามขายของ
ใช่
ห้ามเปิดร้านทำกิจการต่างๆ
ใช่ไอ้นี่มาถึงครูแล้ว
โอ้โหห้ามสอนเลยเหรอ
ครับห้ามสอนก็น่าเป็นห่วงนะครับหรือวันนี้ก็ติดตามด้วยฮะแต่เรื่องนี้ ผมไม่แน่ใจว่าคุณรังสิมาจะทนได้หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ที่ใช่ครับที่ร้านข้าวต้มนะฮะมีการจับหนุ่มแบบ ช่วยตัวเองต่อหน้าลูกจ้างนะครับ
มากันในร้านเลย
แต่รายละเอียดยังไงต้องดู ที่คมชัดลึกข้างใน
ต้องไปตามอ่านแต่ถ้าเป็นดิฉันเจอรับรองค่ะมาไม่ถึงหนังสือพิมพ์แน่นอนจัดการเองเลย
ครับผม แล้วครับจะทำอะไรฮะ
ต้องรอดูให้เจอก่อนจริงๆนะคะตอนนี้มารออยู่แล้วค่ะกับอีก
อ๋อ ครับ ครับ
section หนึ่งที่หลายคนรอคอยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงวันนี้จะมีใครทำอะไรที่ไหนกันบ้างไปติดตามกับคุณดวงใจสะอาดจิตค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาอัปเดตเรื่องราวของหน้าบันเทิงคมชัดลึกในฉบับวันพรุ่งนี้นะคะ ว่ามีเรื่องราวอะไรที่มาอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันบ้างนะคะเราจะมีเรื่องราวของคุณบ๊วยที่มาพูดถึงคุณโมไฮโซโมที่มีเรื่องราวว่าไปกิ๊กกักกันก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ รวมทั้งเราไม่ได้สัมภาษณ์คุณบ๊วยคนเดียวค่ะ เรายังมีสัมภาษณ์คุณตุ๊กชนกวนันท์ด้วยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่อดีตสามีโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ลงในอินสตาแกรมเหมือนการที่จะส่งสารบอกว่าอยากจะคืนดีหรือไม่ยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณอ้ำอธิชาติค่ะ กับคุณนัทมีเรีย บังเอิญว่ามีคนโพสต์ข้อความขึ้นมาว่าอ้ำกับนัทได้เลิกกันแล้ว เท็จจริงเป็นยังไง สุดท้ายแล้วจะเลิกกันหรือไม่ หรือเป็นแค่ข้อความหลอกข้อความลวง หรือมีมือบอลมือดีคนไหนด้านไปโพสต์ข้อความเหล่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีคำตอบแน่นอนค่ะอ้ำอธิชาติจะมาเปิดหมดเปลือกเลยนะคะ ว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรกันแน่ รวมไปถึงว่าใครเป็นคนโพสต์หรือคุณอ้ำจะเป็นคนโพสต์เองหรือเปล่า ไม่แน่ใจค่ะพรุ่งนี้แน่นอนค่ะหนึ่งสกู๊ปนะคะที่อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้อ่านกันในวันพรุ่งนี้เป็นเรื่องราวของบ้านดาราดังค่ะ ที่ เหล่าบรรดาของเราเนี่ยดารามากมายนะคะ มีบ้านราคาหลายล้านมากๆเลยนะคะ จะเป็นใครบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้แน่นอนค่ะ แต่เกริ่นๆไว้นะคะว่าบ้านเนี่ยราคาเรียกว่าจัดหนักจัดกันแบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยนะคะ จะมีบ้านของณเดชน์คุกิมิยะนะคะ ศิลปินดาราชื่อดังนะคะรวมไปถึงกันกตถาวรด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีฟิล์มรัฐภูมิด้วยนะคะ ที่เราอยากที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูได้รู้กันว่าราคาบ้านของแต่ละหลังของแต่ละคนเนี่ยราคาเท่าไหร่กันแน่นะคะ ในหน้าบันเทิงอีกหนึ่งหน้านะคะ เรื่องราวของเมาส์นอกจอของเราค่ะ ที่จะเป็น gossip ซุบซิบเรื่องราวมากมายในวงการบันเทิงให้มาอัปเดตกันทุกวันเลยนะคะพรุ่งนี้จะมีเรื่องราวของพี่เบิร์ดธงชัยแม่งไตซุปเปอร์สตาร์ของเรา น้องใหม่ดาวิกาที่จะมาแบบจะเป็นเรื่องราวอะไรยังไงห้ามพลาดนะคะ มีแน่นอนค่ะพรุ่งนี้แล้วก็ยังมีอีก 2-3 คนนะคะ ต้องไปอัปเดตกันดูค่ะ ว่าจะเป็นเรื่องราวของใครบ้างนะคะ นอกจากนี้ตะลุยตะลอนกองของเราก็จะเป็นแม่ยายคงกระพันค่ะ เป็นตอนจบฉากอวสานแล้วนะคะ วันศุกร์นี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ฉบับวันพฤหัสเราจะมีฉากสุดท้ายเบื้องหลังว่าตอนจบจะ happy ending หรือเปล่าพรุ่งนี้อย่าพลาดค่ะ อีกหนึ่งหน้าค่ะที่อยากจะมาฝากท่านผู้ชมกันเป็นเรื่องราวของหน้าบันเทิงนะคะ เป็นบรรยากาศภาพของ10 ปีไฟไลน์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างจะมีศิลปินนักร้องคนไหนที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเรามีภาพบรรยากาศสนุกๆมาให้ได้ดูกันค่ะห้ามพลาดนะคะแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะห้ามพลาดนะคะพรุ่งนี้ตามแผนหนังสือต่างๆติดตามได้ค่ะในหน้าบันเทิงคมชัดลึกของเราค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณดวงใจครับแหมว่าถึงคุณตุ๊กกับคุณบ๊วยคงพูดอะไรไม่ได้มากกว่าคงต้องให้กำลังใจทั้งคู่
ใช่ค่ะก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะไม่ว่าจะผลจะออกมาเป็นยังไงแล้วเนี่ยท้ายที่สุดก็ยังคงมีหลายๆคนรอติดตามผลงานอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะส่วนอีกคู่หนึ่งคุณนัทกับคุณอ้ำ
นะครับ ครับ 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 ใช่ฮะ อืม ครับ ยังคลุมเครือไม่ส่างซา เจอทีไรก็ ยังนะ
นะก็ต้องไปรอฟังกันนะคะว่าที่คุณอ้ำออกมาบอกเนี่ยมันจะมีทิศทางความสัมพันธ์ไปในทางไหนค่ะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ ครับมั่นใจได้เลยครับว่าเปิดคมชัดลึกพรุ่งนี้แซ่บเวอร์แน่นอนครับสำหรับข่าวบันเทิงเอาเป็นว่าสำหรับคอกีฬาต้องเอาใจกันหน่อยครับวันนี้คนเดิม
ค่ะ
มาดเดิม แต่ว่าเนื้อหาข่าวเข้มข้นยิ่งขึ้น
ค่ะ
ครับผมขอบคุณดุลพลครับผมคนข่าวกีฬาตัวจริงครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณเกรียงศักดิ์คุณรังสีมาครับ
ครับผม
หน้ากีฬาครับวันพรุ่งนี้เราเอาข่าวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับมาขึ้นเป็นข่าวลีดครับ
ครับ
เป็นชัยชนะของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
โอ้โห
ที่เอาชนะทีมครูซไปได้
ครับ
2-1 นัดนี้แมนยูโดนก่อน 1ลูกนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโรบินฟานเพอร์ซี่ที่ยิงได้ 2 ลูกแซงชนะไปนะครับ
เจ้าประจำ
ก็อย่างภาพที่เห็นนี้ก็
ครับ
กระโดดกอดเพื่อนร่วมทีมเวลูนี่
โอ้
นัดนี้เซอร์เฟอร์กี้ก็ให้ลูนี่นั้นลงมานะครับ ก็พักชินจิงางาวะ
อืม
ลงเป็น จะไปใช้ในช่วงวันอาทิตย์
บอลลีก
ในบอลลีกแทนนะครับ
ค่ะ
ก็ลูนี่นั้นทำผลงานได้ดีครับจ่าย
ครับ
2 ลูกเลยนะฮะ
อืม
ก็เป็นชัยชนะที่ถือว่าน่าพอใจ
ครับ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือเชลซีนะครับ
อ๋อ
ไม่ยากเลยครับเอาชนะ
เดวติโอ
นอร์ทเยอรันไป 4-0 นะครับ
ครับ
โอ้โหเป็นธรรมดาของทีมนี้เขาเทพอยู่แล้ว
โอ้
ฮะก็
เชียร์ส่วนตัว